ดูเรื่องมันก็รู้ว่า
สวัสดีครับ นี่คือคาเฟ่ลับในสวนอังกฤษ ชื่อร้าน JB Bakery นะครับ อยู่แถวสนามบินน้ำ ที่นี่มีเบเกอรี่อร่อยๆ มากมาย เป็นคาเฟ่เล็กๆ ตั้งอยู่ในสวนที่บ้านเลยครับ คนนี้คือพี่อ้อหรือป้าอ้อนะครับ ที่ลูกค้าประจำจะรู้จักกันดี พี่อ้อเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนคิดสูตรลงมือทำทุกอย่าง จบหลักสูตรเบเกอรี่จาก Le Cordon Bleu นะครับ แล้วก็มาเปิดร้านเล็ก ๆ ที่บ้าน ที่นี่คือสาขาต้นตำรับเลย คือตอนนี้เขามี สอง สาขานะครับ สาขาเนี้ยถ้าเป็นไปได้อย่าขับรถใหญ่เข้ามานะฮะ ร้านจะอยู่ในซอยลึกมาก เข้ามาในซอย สามสิบเจ็ด แนะนำให้จอดรถที่ลานจอดรถนะครับ จะอยู่ประมาณต้นต้นซอยก่อนถึงร้าน แล้วก็เดินเท้าเข้ามาหรือว่านั่งมอไซค์มาจะดีกว่าครับ เข้ามาจนสุดซอยเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายก็จะเจอร้านแล้วครับ เป็นทำเลที่ไม่น่าจะมีคาเฟ่อยู่ในนี้นะครับ แต่พอเข้ามาแล้วสวยมาก มีต้นไม้มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย แรกๆก็ไม่มีใครรู้จักแหละครับ จนคนมากินแล้วก็เกิดการถ่ายรูปรีวิวเช็คอิน จนเกิดเป็นกระแสขึ้นมาทีนี้ก็โอ้โห คนแน่นร้านเลยครับ หลังจากนั้นคนก็เลยรู้ว่าในนี้มีของดีนะฮะ ความตั้งใจของพี่อ้อก็คืออยากจะทำขนมทำเบเกอรี่โดยใช้ของดีมีคุณภาพ เสิร์ฟความพรีเมียมให้ทุกคนได้เข้าถึงง่ายๆ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ยกระดับเบเกอรี่ให้แปลกใหม่และน่าสนใจนะครับ ที่นี่มีขนมหลากหลายชนิดเป็นเบเกอรี่โฮมเมดทั้งหมด มีชุดน้ำชานะครับ ซึ่งเป็นชาที่ทางร้าน blend ขึ้นมาเอง จัดเป็นชุด afternoon tea มีหลากหลายเซตให้เลือกนะครับ ตรงนี้ต้องโทรมาจองก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้คือ snow bun ที่ร้านเขาดังมาก่อนหน้านี้แล้วครับ เป็นขนมปังสีขาวมีไส้ตรงกลาง สูตรที่พี่อ้อคิดค้นขึ้นมาเอง แล้วก็ตั้งชื่อเองนะครับว่า snow bun เดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดว่ามันคือซาลาเปาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้คือขนมปังแหละ แต่ว่าแป้งมันจะไม่ได้มีสีน้ำตาลเหมือนขนมปังทั่วไปนะครับ ใช้ยีสต์ธรรมชาติแล้วก็ผสมน้ำผึ้งให้มีความหวาน ใช้แป้งญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยเกิดมาเป็น snow bun หน้าตาน่ากินแบบนี้ มีหลายไส้เลยครับ ทั้งหวานคาว ราคาไม่ถึงร้อย อันนี้เราเลือกมา ห้า ตัวนะครับ อันนี้คือ snow bun โบโลเนสหมูครับ แปดสิบห้า บาท snow bun ผักขมชีส แปดสิบห้า บาท snow bun กุ้ง spicy เก้าสิบ บาทนะครับ snow bun หน้าแฮมไข่ชีส แปดสิบห้า บาท แล้วก็มี snow bun หน้าข้าวโพดหวานราคา เจ็ดสิบห้า บาท คือตัวไส้อร่อยทุกไส้เลยครับ กินแล้วสัมผัสได้ว่าเขาใช้ของพรีเมียม ส่วนตัวแป้งก็จะมีความนุ่มความหวานนิดๆจากน้ำผึ้ง นอกจากนี้ก็จะมีเบอร์เกอร์เป็นสินค้าออกใหม่ของที่นี่ เป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร พี่อ้อได้นำไอเดียจากการเอาอาหารไทยเมนูต่างๆ ใส่ลงไปในเบอร์เกอร์ เกิดมาเป็นเบอร์เกอร์รสชาติต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์กระเพราไข่ดาวที่ใช้สเต็กไก่หมักกับซอสกระเพราจนเข้าเนื้อ เอาไปย่างให้สุกหอม ตัวแป้งก็จะมีส่วนผสมของเครื่องแกงผัดกะเพราด้วย แล้วก็ในเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นก็สามารถแทนอาหารได้หนึ่งมื้อเลย คุณประโยชน์ครบถ้วน มีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ผักครบเลยครับ แล้วก็รสชาติคือได้ความเป็นผัดกะเพราจริงๆ มีทั้งใบกระเพราที่ซ่อนอยู่ในเนื้อแป้งด้วย อันนี้ถือว่าไอเดียดีมากเลยนะครับ ชิ้นนี้ราคา แปดสิบห้า บาท ต่อมาเป็นเบอร์เกอร์แกงเขียวหวานไก่ไข่เจียวครับ ถ้าสมมติว่ามีออเดอร์เข้ามาเนี่ยเขาก็จะทำแบบสดใหม่เลย นี่ก็กำลังทำไข่เจียวอยู่ ต้องทอดในพิมพ์นะครับเพื่อให้มันอยู่ใน shape ของเบอร์เกอร์ ส่วนไก่ก็หมักกับซอสแกงเขียวหวานแล้วก็ย่าง ในตัวแป้งเนี่ยจะมีส่วนผสมของพริกแกงเขียวหวานลงไปด้วย แต่เขาจะใส่ลงไปนิดหน่อย พอให้ได้กลิ่นแล้วก็มีสีเขียวนิดๆนะครับ อันนี้ก็รสชาติเป็นแกงเขียวหวานไทยๆเลย ผมว่าถ้าชาวต่างชาติมากินเนี่ยต้องว้าวแน่นอนครับ นี่ก็ราคา แปด ดสิบห้า บาท ต่อมาเป็นเบอร์เกอร์ต้มยำไก่ไข่เจียวนะครับ เราจะเลือกเอาไข่ดาวหรือไข่เจียวก็ได้ ไก่ก็เอาไปย่างบนกระทะกับซอสต้มยำรสเข้มข้นที่จะมีกลิ่นหอมของสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูดน้ำพริกเผานะครับ เสร็จออกมาก็จะเป็นไก่ย่างที่ดูชุ่มฉ่ำน่ากินมาก ในแป้งก็จะมีเครื่องต้มยำเหมือนเดิม ประกอบรวมร่างกันก็จะได้เป็นเบอร์เกอร์ต้มยำไก่ไข่เจียว ชิ้นนี้ก็ แปดสิบห้า บาทเหมือนกันครับ รสชาติมันจะเข้มข้นที่ตัวไก่กับซอส ส่วนแป้งก็จะมีกลิ่นหอมเครื่องต้มยำเบาๆ กัดตรงไหนก็ได้รสต้มยำครับ ต่อมาเป็นเบอร์เกอร์ลาบบวกไข่ดาว อันนี้ก็จะแซ่บๆนิดนึงแบบอีสานนะครับ ตัวแป้งขนมปังก็จะเป็นรสลาบ ชิ้นนี้ก็ แปดสิบห้า บาท ราคาไม่ถึงร้อยนะครับเบอร์เกอร์ แต่ว่าพรีเมียมสุดๆครับ นอกจากนั้นก็จะมีขนมเบเกอรี่อื่นๆอีกมากมายครับ ใครที่อยากกินแนะนำให้สั่งผ่านแอป Delivery นะครับ จะสะดวกที่สุด ไม่ต้องมาหาที่จอดรถ ไม่ต้องมานั่งรอที่ร้านนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาจริงๆ โทรมาจองก่อนครับ เพราะว่าเขาทำเป็นโฮมเมดใส่ใจทำดังนั้น อาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึง ใครที่ชอบเบเกอรี่สไตล์โฮมเมดแบบนี้เบอร์เกอร์อร่อยๆ ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ สั่งผ่านแอป Delivery ได้ทั้ง Grab Line man และ Robinhood ครับ สาขาสนามบินน้ำที่นี่นะครับ เปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง ห้าโมงเย็นปิดวันจันทร์นะครับ ส่วนอีกสาขาหนึ่งคือสาขาอาคารอับดุลราฮิมพระรามสี่นะครับ ร้านอยู่ชั้น สาม เปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงถึง สี่โมงเย็น พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ